แต่อย่างน้อยอยากเขารับรู้ว่าผมก็ตามหา ผมก็ ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมก็ตามหาเขา ใช่ ถ้าความฝันไม่สำเร็จ ผมก็ ผมก็ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหนแล้วพี่ ที่อยู่ก็ไม่มีครับ ผมมีแค่ใบเกิด ชื่อนามสกุลแม่ ครับ
ข้อมูลที่เรามีอย่างเดียว จากใบเกิดคุณแม่ชื่อนามสกุลอะไรครับ
คุณแม่ชื่อวราพร ศรีสมบูรณ์ครับ
วราพรศรีสมบูรณ์แล้วมีอะไรอีกครับ ในช่องของแม่มารดา
ไม่มีเลยพี่
ไม่ระบุอะไรเลยเหรอ
ไม่ระบุที่อยู่ไม่ระบุอะไรเลย
อายุล่ะ
อายุระบุอยู่สิบหกปี แล้วก็มีระบุโรงพยาบาลคลอด
คลอดที่ไหนครับ
เขตบางคอแหลม
บางคอแหลมกรุงเทพ
ใช่ น่าจะใช่
อ่าคุณพ่อกับคุณแม่เขาไปพบรักกันที่ไหนตอนจะมีพี่แจ๊คอ่ะอันนี้ย่าเคยเล่าให้ฟังไหม
เคยครับ
เขาเขาไปเจอกันที่ไหน
ที่กรุงเทพครับ
อ๋อต่างคนต่างมาทำงานกรุงเทพเจอกันพบรักกัน
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คลอดพี่แจ๊คแล้วเอาไปไว้กับย่า
ครับคลอดได้เจ็ดวัน
คลอดได้เจ็ดวันก็ตัวแดงๆเลย
ใช่พี่ ตัวแดงๆเลย
แล้วก็อุ้มกันไปที่พิจิตร
ใช่ครับ
อื
เอาไป
มอืมอืมอืมแล้วมีข้อมูลแม่อะไรอีกไหมพี่ญาติอาอาน้าน้าหรือย่าเคยเล่าให้ฟังอีกไหมว่าเกี่ยวกับแม่
ก็คือแม่ผมอะชื่อเล่นอะชื่อเป็ด
เป็ด
แล้วมีน้องสาวชื่อไก่
มีน้องสาวชื่อไก่
ครับ แล้วยายผมอะขายดอกไม้อยู่แถวสะพานพุทธอะพี่ ก็วันที่พ่อผมไปเอาผมกลับมา ก็คือไปไปที่นั่นไปที่สะพานพุทธ ไปเอาตัวผมกลับมา
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับลักษณะคุณแม่อะไรเงี้ยน้านาเล่าให้ฟังไหมขาว
ขาว น้าบอก ย่า ย่าผมบอกขาว ขาวขาวมันยวกเลยพี่
อ่า แล้วยังไงอีก
แต่แต่น่าจะเป็นคนใต้ ปักคนปักธงชัยอะพี่ผมไม่รู้ อยู่อำเภอปักธงชัย
ปักธงชัยนี่อีสานสิ
ผมไม่รู้ว่าอยู่ใต้หรือหรืออยู่ไหนพี่
คาดหวังไหมครับพี่แจ๊ค
คาดหวังพี่ คาดหวังว่า จะได้เจอแม่ แล้วก็ ดีใจด้วยพี่ที่พี่มา
แล้วถ้าไปตามหาแล้วมันคำตอบมันไม่เป็นอย่างที่พี่แจ๊คคิดไว้อะ
ก็ไม่เป็นไรพี่ผมทำใจไปแล้ว บางทีเขาอาจจะมีปัญหาอะไรครอบครัวใหม่เขาหรือเปล่า ถ้าเขายอมรับ ครับ แต่อย่างน้อยอยากเขารับรู้ว่าผมก็ตามหา ผมก็ ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมก็ตามหาเขา ใช่ อยากบอกแม่ว่า ผมคิดถึงแม่ อยากกราบเท้าแม่ อยากบอกรักแม่ครับ ครับผมอยากพูดคำนี้ครับ ถึงเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้อดีตช่างขมขื่น ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตม อย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้